ครับสวัสดีครับทีมงานตัวดำเจ๊ภูเสียภูนะวันนี้ พามาที่ท่องเที่ยว ที่นครสวรรค์อีกที่หนึ่งเนาะ อะไรนะคลองยวน ชวนรักเลยนี่ครับพี่น้อง มีป่า เราหายหน้าหายตาไปนานเนาะไม่ได้ทำคลิป เป็น ไฮไลท์อีกแบบหนึ่งเนาะหนองบัวนครสวรรค์เอ้ที่นครสวรรค์ครับพี่น้อง ถ้าจะสวยงามก็น่าจะเป็นตอนคืนครับมีไฟเดินรอบ แล้วมีสะพานอยู่ตรงนู้นครับพี่น้อง ถ้าใครผ่านไปผ่านมานครสวรรค์ก็แวะได้ แยกจาก สะพานมา ไม่ไกลครับพี่น้อง มีน้ำตกแบบนี้เลย
ของให้มาถึงนี่เลย ว่าอันนี้มันเป็น
เราก็ งานตัวดำก็ทอเดินลงไปเนาะต้องเดินขึ้นไปอีกเนาะ เราขอเก็บอะไรนะบรรยากาศเนาะพี่น้อง บรรยากาศให้พี่น้องดู ตอนนี้ เวลาสี่โมงครับพี่น้องก็เลยเหมือนอากาศจะร้อน แต่ตอนคืนมีคนเยอะครับพี่น้อง เป็นเดินเล่นมากับแฟนอะไรประมาณนี้ได้อยู่ เราขออัดคลิปไม่นานเนาะพี่น้อง สวยครับมีปลาด้วยครับ ถ้าชอบคลิปผมทีมงานตัวดำเจ๊ผู้เสียภูขอบคุณครับ